สวัสดีค่ะ โรงเรียนบ้านเชื้อเพลิง ได้รับแนวคิดการจัดการเรียนการสอนจากโรงเรียนลำปลายมาศพัฒนา โดยครูใหญ่วิเชียรชัยบัง จากแนวคิดเรื่องสนามพลังบวก อันเป็นจุดเริ่มต้นการเปลี่ยนแปลงเชิงระบบด้วยนวัตกรรม สาม อย่างคือ หนึ่ง จิตศึกษา สอง พี บี แอล สาม พี แอล ซี มาสู่โรงเรียนบ้านเชื้อเพลิง โดยทางโรงเรียนบ้านเชื้อเพลิงมีความยินดีอย่างยิ่ง ที่จะนำเสนอผลสำเร็จดังกล่าว ด้วยคลิป วี ที อาร์ ดังต่อไปนี้ เชิญรับชมรับฟังโดยพร้อมเพรียงกันค่ะ
โรงเรียนบ้านเชื้อเพลิง เป็นโรงเรียนเปลี่ยนแปลงเชิงระบบด้านนวัตกรรมจิตศึกษา พี บี แอล และ พี แอล ซี โดยใช้นวัตกรรมดังกล่าว แก้ปัญหาเรื่องขยะภายในโรงเรียน เริ่มต้นจากการ พี แอล ซี ของผู้บริหารกับครู จะใช้นวัตกรรมใดในการแก้ปัญหาเรื่องขยะ ที่มีผลกระทบต่อสนามพลังบวก จากนั้นคุณครูแต่ละชั้นชงเรื่องขยะกับนักเรียน ว่าเราจะแก้ปัญหาขยะที่มีในโรงเรียนได้อย่างไร เด็กๆ มีการโต้ตอบ แสดงความคิดเห็น และวิพากษ์การแก้ปัญหาของแต่ละคน ให้คุณครูได้เก็บข้อมูล จากนั้นคุณครูแต่ละชั้นนำหัวข้อที่นักเรียนวิพากษ์ แสดงความคิดเห็นมาสรุป เพื่อเป็นแนวทางในการแก้ปัญหาในระดับโรงเรียน โดยผลสรุปที่ได้ คือขยะที่มีในบริเวณโรงเรียนจนทำให้เกิดปัญหา เกิดจากที่แม่ค้านำอาหารเข้ามาขายภายในบริเวณโรงเรียน และนักเรียนทิ้งขยะไม่ถูกที่ เมื่อได้ผลสรุป ผู้บริหารและคณะครูจึงนำผลสรุปที่ได้มา พี แอล ซี ต่อกับผู้ปกครอง และคณะกรรมการสถานศึกษา จนได้ความเห็นที่ตรงกัน และยังมีข้อคิดเห็นเพิ่มเติมอีกว่า อาหารที่แม่ค้านำมาขายไม่คุ้มค่า และไม่เกิดประโยชน์ต่อสุขภาพของนักเรียน โดยเฉพาะเรื่องไขมันจากของทอด และขนมกรุบกรอบ เราจึงคิดแก้ปัญหาร่วมกัน โดยการงดขายอาหารภายในโรงเรียน และใช้จิตศึกษาเพื่อให้นักเรียนได้เห็นถึงความสำคัญของสุขภาพ ในการเลือกรับประทานอาหาร ซ้ำยังช่วยลดภาระค่าใช้จ่าย ที่นักเรียนรับจากผู้ปกครองในแต่ละวัน อย่างน้อยวันละ สามสิบบาทต่อคน หรือประมาณ หกพัน บาทต่อปี จากการแก้ปัญหาเรื่องขยะ โดยการงดขายอาหารภายในโรงเรียนนั้น ผลที่ได้คือ โรงเรียนของเราไม่มีขยะร้อยเปอร์เซ็นต์ และผลที่ได้ตามมาจากการใช้จิตศึกษา คือนักเรียนรู้ตัว รู้ตน รู้หน้าที่ในการปรนนิบัติสถานที่ มีความเคารพซึ่งกันและกัน ร่วมไปถึงความรับผิดชอบต่อโลกด้วย พี่ๆชั้นประถมศึกษาปีที่สาม ได้แสดงความสนใจต่อครูประจำชั้น ในการทำ พี บี แอล เรื่องขยะ ซึ่งจะมีการบูรณาการการเรียนรู้เข้าไปในหน่วยการเรียนรู้ ทำให้พี่ๆชั้นประถมศึกษาปีที่สาม มีความรู้เรื่องการจัดการขยะที่ต่อยอดขึ้นมา สามารถสร้างผลงานจากขยะอย่างสร้างสรรค์ โดยคำนึงถึงสิ่งแวดล้อมภายในโรงเรียน ชุมชน และสังคมโลกเป็นสำคัญ และผลสำเร็จอีกด้านที่ได้จากการใช้จิตศึกษาอย่างต่อเนื่อง นอกเหนือจากการที่นักเรียนมีความรู้ตัว รู้ตน คือการมีภาวะผู้นำในการทำงานเป็นทีม กล้าคิด กล้าตัดสินใจ มีวินัย มีความรับผิดชอบ มีจิตอาสา และมีความซื่อสัตย์ในการแสดงความคิดเห็นอย่างจริงใจ พร้อมกับการรู้จักความเคารพความคิดเห็นของผู้อื่นอย่างให้เกียรติ